เลย
อันนั้นบ่มีอันบักแตง
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจวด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 มันกำลังอันนี้เออจ้ำเบ๊ะจ้ำเบ๊ะ
ไป
โอ้โปรดิวเซอร์
ป้า
โอ้โห
อุ้ยควันมวยเลย เขาก็บรรยากาศแต่ว่าฝนกำลังมาพอดี อันนี้ถือปกติกันนี่กล่องละจักบาท50กว่าบาทนั่นติ
เออนี่เอาผ้าขาวบางห้อง เสียบหมูปิ้ง นี่ดิไฟกำลัง
เฮ็ดสูตรต้นตำรับยายดาเลยติ
ใช่
ตะกี้เขาขายหยังก็หมูบองบองติ
หมูบองบอง อู้แต่แซ่บแท้
เอาวางไว้
นี่ไก่ไม้เสียบตูด
ไอ้
เสียบตูดซ้ายก็เสียบตูดขวา
ไอ้ร้อนจริงๆร้อนจริงนี่ดู หมูสไตล์ยายดาต้องชิ้นต่อนเท่านี้นะ ดูหนามาก เมื่อก่อนนี่ขาดทุนไม่แปลกใจเลยทุกคน
เอา
<laughs> นี่สไตล์บ้านเราจะเสียแบบนี้นะทุกคน
ตอนขายก็เสียบเงี้ยเลยค่ะ
ตอนขายแล้ว <laughs> ดูให้มอง ตอนเราเห็นขายนะ
โอ้ยนี่นั่นยังโต
<laughs> อย่าไปสนใจ สนใจหมูเขาเนี่ย ดูทุกคน จะไม่ให้ขาดทุนได้ยังไง
เออตอนยังสิมันก็กินเต็มเต็มปากเต็มคำอย่าง
อ่ะเดี๋ยวเราเสียบให้ดูนะ ตอนที่เราขาย
สี่ตอนนะสี่ตอนนะ
อืม
เอามาฉันจะ
อย่าว่าเฮาโหม่เด้ออย่าว่าเฮาโหม่ซีตอนน่ะ
อืม
อ่ะ15 บาท ตอนใหญ่เท่าฝ่ามือ
อืม
ทุกคนดู แล้วชิ้นหนามากนะ อันนี้ไม่ได้โปรโมทนะ อันนี้เราไม่ได้ขายหมูปิ้งนะ
อ่ะลำเลียงลงเตาแล้วนะไม้ที่หนึ่ง N L ว้าวพูดอะ
เสียงเสียง
สุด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 
เนื้อวากิวก็ไม่สู้นะจ๊ะ บอกไว้ก่อน
อันนี้คาดคือตอนไง <laughs> เฮ็ด
15 บาทใช่ไหม
เฮ็ดเองนี่เฮ็ดเองขายเอ็ดเสียบเอง เอาอย่างนั้นเฮ็ดกินซื่อๆ
บ่แม่นเฮ็ดกินนะเฮ็ดขายพร้อมตะกี้
เปียบเออว้าวน่ากินบ่น่ากินบ่เพื่อนเพื่อนลำเลียงลำเลียงมาแล้วจวดว้า
โอ้สีมันสวยเนาะ
แล้วตั้งห่วงดอกไผเฮ็ดนี่แม่เฒ่ามึงนี่
มันเธอหาแม่ยายจักสิบ่ได้แล้วเด็ดยากเฮ็ดกับเขาก็แซ่
เพราะ ไม่มีใครอันนี้แล้วใช่ไหม
แอนแอนมาดูดูกันมันกันหอมอุ้ยสุดยอด นี่แหละเทศขายกับแบบนี้แหละลักษณะนี้เลยเด้อคุณลูกคุณหลานมันเปื่อนบุ้งฝูงแม่ค้าคนใดอยากติดต่อไปขายก็บอกคุณยายได้นะคะ
ไม่ได้หมักหมูนะ ขายปลาร้าปลาร้าเราสำเร็จ
นี่เอาโชว์ปลาร้าซิเราไม่ได้หมักหมูขายนะ เราหมักปลาร้าเออ
ทำน้ำจิ้มบองบองขายค่ะและให้คุณพวกลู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 กกับหลานที่ดูใครอยากขายก็ไปหมักหมูปิ้งเอาเอง
เออ
แล้วมาสั่งน้ำปลายายดานะคะ
น้ำพริกไอ้
แจ่วบอง
แจ่วบอง
สั่งแจ่วบองแจ่วบองยายดานะคะหัวแหละฟังเสียงเบ้ยปาดขึ้นหนากินแต่สือระเบิงระเบิงเบ้ยสีสันโอ้โหฝีมือจากของเนี่ยมันสุดยอดอีดีนะอลังการการเทศขายอีกก็ยัน
เข้มดีเนาะแม่
วิธีมาเฮากับว่ามีหยังมี ซอสปรุงรสมีรสดี มีน้ำปลาซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำมันพืชหรือน้ำมันงาก็ได้แต่มีนี่ไม่ได้ใส่น้ำมันงาหน่อยนึงประมาณช้อน
อ๋อนี่
โต๊ะนึงเสียบ
เมื่อก่อนฟ้าก็
เสียบง่ายๆดอกนิ่ม
เมื่อก่อนฟ้าก็เป็นคนเสียบให้แม่นะ เนี่ยเพราะว่าแม่แก่ๆแล้วนะสายตาก็จะแบบฟาดฟางอะไรอย่างเงี้ย
จะย้ำอะไรคำว่าแกนั่นน่ะ
<laughs>
อู้ เฮ้ยไม่ยังว่าบินขวบหัวขวบหาง โอ้
มันได้กินอันนี้เจ้าเนี่ยเนาะฝากซอบิวด้วยนะนี่
ส่วน
โอ้ดูดิ
เอาวันนั้นนางเลี้ยงข้าวนะ
บอดี้เซอร์หิวแล้วเอาที
โอ้ทุกคนดู รสชาติที่คิดถึง
เพิ่นละแมนไม่ได้กินโดนแล้วเด้
รสชาติที่คิดถึงได้ไหม
ห่างมาปีกว่าเนาะที่เราไม่ได้ทำกินอ่ะ
เกือบ2 ปีนะไม่ได้กินเลย โอ้ยทุกคนดูดิ โอ้ยดูชิ้นนี้ดิ
จริง
โอ้ย
เบิ่งตรวจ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 มันกำลังอันนี้
โอ้หอมมากเลยอ่ะ
โอ้ อะไรเนาะอันนี้เพราะว่าแห้งหลายแล้วมันไม่อร่อย อันนั้นบ่มีอันบักแตงข้างล่าง
โอ้โห
อันนี้มันจะได้ขายง่ายของกินนี่แหละ เทแก้วออกมาสิ มาได้เด้ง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  ใส่ง่ายเทง่ายสะดวกสบาย
โอ้ my god คิดถึงบ้านนอกคอกนะข่อย
<laughs>
หางเนี่ย
เอาสูตรมาให้แม่ดู
ขมิ้นโคตรกรอบเลย
กินยัง โอ้
โอ้อีหลีเหรอนะ
คักเหรอ
โคตรฟินเลย หมูปลาร้าจำเบ๊ะจำเบ๊ะ ว้าว
เอาเลยหมู หมูปั่นเอง
หมูนุ่มไหมอะดูดิโอ้โห
แซ่บ แซ่บแซ่บเนี่ย แซ่บอีหลีแซ่บอีหลอแซ่บกระดอแซ่บกระเดี้ย
ไอ
โอ้โปรดิวเซอร์ <laughs> มันอดไม่ได้จะไหนเขากิน
เอาต่อยเจ้าต่อยเจ้า ต่อยเจ้า
มาเด้อมาเด้อเพื่อนเพื่อนเฟือง
เจ้าผักที่ต่อยนี่นะ
กะหล่ำก็กินกับได้ใบบัวบกก็กินกับได้
โอ้แม่อร่อยป่ะ แม่กินนาน
บักเขือก็อร่อย
โอ้แซ่บด้วย
แซ่บหลายจนมาซนอันนั้นซนอันนี้
เนี่ย ทุกคน โอ้ย ฮ้อน
ข้าวเหนียวกับแบกหวานคือแซ่บหลาย ป่นปลาทู แล้วก็ว่าเลิศแล้ว
เอา ยี่ห้อหยังกับบ่แซ่บ ถ้าอยากกินหมูปลาร้า พูดแบบอะไรอร่อย ต้องกินกับแจ่ว ยาย
ยายา
<laughs> ลำหมกมาก ตอนนี้ท่าดองเนี่ย
ไอ้ดอง นินทาดอง แบบเผาขนนะคะ
ตอนนี้ท่าดองเนี่ย
นินทาดองแบบระยะเผาขนนะคะ
ครับปะ
แอบเมาแล้ว
ดองคืออะไรรู้ไหม
ดองคือญาติ
ญาติอะไรล่ะ
ญาติฝั่งผัว
เออ เป็นยัง นี่คือหัวคุณ
หัวคือผัวหมูจัง
แม่รถมารับเลย
ว่าบ่ไป ไปรถเด้อ ไปรถเด้อ บ่ไป
บ้านอื่นนะ บ้านอื่นนะ
ก็ไป บ่ไป คือข้าวเหนียวนี่บอกให้แกไปกินด้วยเด้อนี่ โอ้ย ปวดขา ดูได้ก็ได้
เขาบอก
ขอเหยียดกันเด้อ เหยียดชิ่งนิ่ง คือขาเขียดอีโม อ่ะ คลิปนี้ก็บ่หยังมากมายเด้อลูกกับหลานเด้อ มากินให้เบิ่งว่าปลาร้าสูตรใดมันแซ่บ แซ่บทุกสูตร ของแม่ดา แม่น สองสูตรแซ่บทุกสูตรเลย คลิปหน้าได้แม่ดาสิมาถ่ายให้เบิ่งว่า มักใส่หยังแน่ เด้อลูกเด้อ
คลิปนี้
แม่น ต้องสิ
คลิปนี้ก็แค่แบบมากินยั่วๆ ซื่อๆ
ใช่ ยั่วๆ ยั่วๆ ว้า
เพราะว่ามากินยั่วๆ ฉลองอันแพ็กเกจใหม่ของยายดา
ถูก
ผู้ใดสนใจก็ได้เด้อจ้า ทักมาในอินบ็อกซ์
โอเค ไป
ไปละ บ๊ายบาย
กินกันต่อ
บ๊ายบาย
อย่าลืม กด
ปาก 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 โอ้
ย แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี